ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญช่อชัยพฤกษ์ลาภผลพูลทวีของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ อีกหนึ่งตำนานความหายาก ของเหรียญของวัดบางพระเลยครับ ครับเหรียญช่อชัยพฤกษ์ลาภผลพูลทวีรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2530 นะครับ เท่าที่วงการเราพบเจอเนี่ยก็มีการจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด3เนื้อครับเนื้อที่1เนี่ยก็จะเป็นเนื้อทองคำครับ เนื้อทองคำเนี่ย จำนวนการจัดสร้างเนี่ยอยู่ราว64 เหรียญครับแต่ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดของหลวงเปิ่นเนี่ยบอกว่ามีการจัดสร้าง มากไปฝันนั้นนี่ครับ แล้วก็เนื้อที่2เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเงินครับ เนื้อเงินเนี่ยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยตกอยู่ที่3เหรียญครับ ส่วนเหรียญตัวเนื้อทองแดงเนี่ยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยตกอยู่ที่9เหรียญครับในโลกใบนี้ครับ เป็นเหรียญยอดนิยม อีกเหรียญหนึ่งของวัดบางพระที่หาชมยากครับวันนี้ผมก็เลยเอา เหรียญช่อชัยพฤกษ์ลาภผลพูลทวีที่ผมเก็บสะสมได้เอามาให้ชมและศึกษาครับ ทั้ง3เหรียญเนี่ยตกอยู่ที่ดอนเมืองหมดครับ กรุงเทพครับ สำหรับ เหรียญแรกเนี่ยก็จะเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ ช่อชัยพฤกษ์ลาภผลพูลทวีครับ เหรียญแบบนี้ ส่วนมากเนี่ยก็จะตกอยู่กับ ลูกศิษย์ใกล้ชิดครับ หรือผู้ร่วมกันจัดสร้าง วัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญต้นกำเนิด ช่อชัยพฤกษ์ ของ เหรียญตัวเนื้อทองคำเนื้อเงินและก็เนื้อทองแดงนะครับ สำหรับเหรียญเนี่ยก็มีจานรอบบริเวณเหรียญครับจานเต็มสูตรครับ หายากครับเป็นเหรียญที่ผมเก็บด้วยความภาคภูมิใจอีกหนึ่งเหรียญครับ ครับ มีเงินก็หาเช่าบูชาไม่ได้ครับตอนนี้ตกอยู่ที่ดอนเมืองครับ เป็นเหรียญที่ผมชอบมากอีกหนึ่งเหรียญครับ ส่วนเหรียญ เนื้อทองแดงที่ผมเก็บสะสมได้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2เหรียญแล้วนะครับ ครับเหรียญทองแดง จำนวนการจัดสร้างเนี่ยทั้งหมด9เหรียญครับ ในโลกใบนี้ครับ หายากกว่าเนื้อทองคำอีกครับ เนื้อทองคำเนี่ยจำนวนการจัดสร้างอยู่ราว64เหรียญ แต่เนื้อ เหรียญตัวเนื้อทองแดงเนี่ย แค่9เหรียญในโลกใบนี้ครับ หายากฝ่าสุดๆครับ ครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแรกที่ผมมีเลยครับ ที่เก็บสะสมได้ครับ ห่วงเนี่ยก็จะหักมาแบบเดิมๆเลยนะครับ เป็นแบบว่า เหรียญห่วงหักแบบเดิมๆนะครับ ของ เท่าที่ผมพบเจอใน วงการพระเครื่องเนี่ยก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี่ย ห่วงเหรียญเขาก็หักเหมือนกันครับ เหมือนของผมเป๊ะเลยนะครับ เท่าที่ผมพบเจอในวงการนะครับ อาจารย์ท่านนั้นน่าจะอยู่แถวๆย่านนครปฐมนะครับ ครับถ้าเหรียญ สภาพเต็มๆเดิมๆเนี่ยก็จะมีห่วงอยู่ครับ เป็น ห่วงตันครับ ห่วงตันมหาอุดหยุดลูกปืนครับ เอามาแบ่งปันกันครับสำหรับ ให้เพื่อนเนี่ยได้รับชมครับ สำหรับคนที่ชอบสะสมพระเครื่องของหลวงเปิ่นวัดบางพระนะครับ ไม่ควรพลาดครับ ดูกันไปศึกษากันไปครับ แล้วก็หาเก็บสะสมกันไปครับ หาเก็บสะสมของแท้ๆครับ อย่าไปเก็บ สะสมแบบว่าของปลอมเลียนแบบมาอย่างเงี้ยครับไม่ดีครับ ในปัจจุบันเนี่ยวงการพระเครื่องเราเนี่ยของปลอมเลียนแบบเนี่ยมีมากมายครับ ในปัจจุบันเนี่ย พระปลอมเนี่ยตอนนี้ขึ้นห้างไปหมดแล้วนะครับ ไปขายตามห้างต่างๆเนี่ยกันเป็นจำนวนมากครับ ทั้งขายส่งผ้าปลอมเนี่ยก็ขึ้นไปบนห้างกัน บางท่านเนี่ยไปเก็บผ้าปลอม เอามาทำ Facebook YouTube เล่าไปเรื่อยเปื่อยไป ตัวเองเล่นพระไม่เป็นพาคนอื่นเขาเล่น ไปแบบผิดๆอีกครับ พระปลอมเลียนแบบขึ้นห้างไปหมดแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ครับ สนามพระทั่วไปที่แบบร้อนๆเนี่ย คนเขาก็จะไม่ค่อยเข้าครับ ตอนนี้ เขาก็จะขึ้นไปบนห้าง ไปตากแอร์เย็นๆกัน ห้องน้ำก็ฟรี อาหารก็อร่อยด้วยครับ ใน ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆในปัจจุบันนี้นะครับ บางท่านเนี่ยเก็บแต่พระปลอมๆพระเพอฝันพระสมเด็จ พระชุดเบญจภาคี พระหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิม พระรอดพระคง มีแต่พระปลอมๆเอามาห้อยเต็มคอ หนักคอเปล่าครับ หาพระอะไรก็ได้นะครับ ที่มันแท้และก็มีจุดตำหนิไปครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยห้อยไปไม่อายใครครับ ดีฝ่าไปห้อยพระปลอมไปครับ ครับ มาดูด้านหลังเหรียญกันบ้างนะครับ ครับ หลังเหรียญครับ คนไปเรื่อยๆครับ สำหรับคนที่ชอบสะสมพระเครื่องไม่ควรพลาดนะครับ ของแท้ๆครับสำหรับเหรียญช่อชัยพฤกษ์ ของวัดบางพระแบบแท้ๆครับ ห้อยของแท้ไปไม่อายใครครับ สภาพเดิมๆครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีการจาน ด้วยเครื่องมาจากวัดเลยครับ และเลี่ยมสวยงามนี่ต่างหากครับ ครับดูกันเบื้องต้นกันดีกว่าครับ ครับ เหรียญช่อชัยพฤกษ์ เหรียญต้นแบบ ของการจัดสร้างเหรียญช่อชัยพฤกษ์ลาภผลพูลทวีครับ ของแท้ๆที่สวยครับ มีเงินก็หาเช่าบูชาไม่ได้ครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ครับ เหรียญตำนานโชคลาภของ หลวงเปิ่นวัดบางพระครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ แสงอาจจะสะท้อนหน่อยครับ ของแท้ๆครับ มีจานด้วยเครื่องล้อมรอบครับ ตำนานความหายากของเหรียญช่อชัยพฤกษ์เลยครับ ครับแสงสะท้อนหน่อยครับมีกรอบพลาสติกอยู่ครับ ครับดูกันไปเรื่อยๆครับ ของแท้ครับ ครับเหรียญที่2ครับ สังเกตกันไปก่อนนะครับถ้าเป็นบล็อกแท้ๆเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินขยื่นออกมาครับ แล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลาเนี่ยกระจายอยู่รอบบริเวณครับ แล้วก็จะมีเม็ดผดอยู่ประมาณตรง ช่วงหัวไหล่และก็ปลาตรงแขนนี่ครับ สังเกตนะครับเบื้องต้นกันไปครับ ครับ ดูกันไปครับ ครับ ตรงปลายตรงช่อนี้ก็จะมีเนื้อเกินมาเส้นหนึ่งครับ ครับภาพขยายมากไปมันก็ไม่ชัดครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ เส้นแตกเกินมาหน่อยครับ ด้านนี้ก็จะมีเม็ดผดอยู่รอบบริเวณครับ เส้นแตกประมาณขีดนี้ครับสำคัญครับเวลากันดูครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ บางคน หัดเล่นบ่อยๆก็ถึงจะชำนาญครับ ครับดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับ เกตนะครับ ตรงตัวสระอูเนี่ย เส้นมันจะหายไปครับ จะเป็นแบบขีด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 ลงมาครับ ตัวด้านหลังนะครับ ครับ ดูเหรียญที่3นะครับ เหรียญแรกที่ผม เริ่มเก็บสะสมได้เป็นเหรียญแรกเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สร้างเพียง9เหรียญในโลกใบนี้เท่านั้นครับ เหรียญแรกที่ผมเก็บสะสมได้ครับ ครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ นี่นะครับเหรียญตัวบล็อกมันจะเหมือนกันครับตรงนี้เนื้อมันจะมีแบบ คราบปิ้นลงมากันหน่อยครับ ปิ้นเกินลงมา ครับ ครับพอเห็นนะครับ ครับแล้วตรงนี้ก็จะด้านบนเนี่ยก็จะมีพดเม็ดผดอยู่รอบบริเวณครับ แล้วตรงนี้อย่างที่บอกชี้ไว้ครับไอ้ตรงคล้ายๆช่อดอกไม้เนี่ย จะมีเส้นแตกเกินมาครับ แล้วก็มีช่วงเม็ดตรงหัวไหล่ครับ แตกเป็นเม็ดผดๆมาครับ ดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ครับเหมือนที่บอกไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเป็นบล็อกตัวเดียวกัน ตัวสระอูเนี่ยเส้นมันจะ หายไปครับ มันจะแตกมาเป็นขีดสองขีดครับเส้นกลางมันหายไปครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีเม็ดผดเหมือนกันครับ ตรงเส้นรอบยันครับ ครับขอบคุณครับ ดูอย่างนี้ดีกว่าครับเทียบเลยครับ นะครับ ดูความเหมือนของตัวเหรียญไปกันนะครับ ครับ เนี่ยสังเกตนะครับ เหรียญที่1กับเหรียญที่2เนี่ยมันก็จะเหมือนกันไปครับตรงนี้ครับขอบเนี่ยมันจะมีเนื้อปิ้นเกินมาหน่อยนึง ครับปิ้นเกินมาหน่อยนึงตรงนี้ก็จะมีเส้นแตกเกินมา แตกเกินมาครับ ตรงนี้ก็มีเส้น ตรงนี้ก็จะมีเส้นนะครับตรงนี้ เป็นตัวบล็อกเดียวกันครับ ครับ แล้วรอบนี้ก็จะมีเม็ดผดๆอีกต่างหากครับ ตรงนี้ครับ ครับ เหรียญที่1กับเหรียญที่2เนี่ยยังไงเนี่ยมันต้องเหมือนกันครับ เพราะมันเป็นเหรียญแท้มาด้วยกันครับ เหรียญเนื้อทองแดง สร้างแค่9เหรียญในโลกใบนี้เท่านั้นครับหายากกว่าเนื้อทองคำอีกครับ ครับถ่ายทำอาจจะลำบากไหมครับ ครับ ครับดูความเหมือนไปกันนะครับ อาจารย์จะปรับให้ดูแบบชัดๆครับ ครับ เหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ ตัวสระอูเนี่ยก็จะเป็นขีดๆออกมา2ขีดเหมือนกันครับ ดูขอบข้างคู่เลยด้วยครับ ของแท้เนี่ยไม่อายใครครับ ของผมนี่ให้ดูได้เลยครับ ประกบคู่ครับ พอดีผมไม่สามารถชี้ได้นะครับ ก็ดูเอาเองนะครับ ให้ดูหมดครับ ไม่มีปิดบังครับ สองเหรียญเนี่ยตกอยู่ที่ดอนเมืองครับ กรุงเทพครับ แย่งคนพื้นที่นครปฐมมาแล้วครับสองเหรียญครับ แบ่งปันกันไปครับ วัตถุมงคลเล็กจะได้กระจายไปครับ แล้วก็ จะได้เผยแพร่วัตถุมงคลของ หลวงเปิ่นวัดบางพระไปด้วยในตัวครับ ครับ ด้านล่างครับของตัวเหรียญครับ ครับ ครับแป๊บนะครับ ขอจัดเหรียญนะครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญช่อชัยพฤกษ์ลาภผลพูลทวีของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมที่จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2530 เอามาร่วมการเผยแพร่วัตถุมงคลของหลวงเปิ่นวัดบางพระให้โด่งดังสืบทอดต่อไปให้กับลูกหลานชมนะชมกันครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ